นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม ฟีฟาย กับช่องกรฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนตั้งชื่อใส่ภาษาไทยเป็น อักษรภาษาไทยพิเศษนะครับผม อ่าเห็นหลายๆคนขอมาเนาะวันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีตั้งชื่อใส่ภาษาไทยเป็นอักษรพิเศษนะครับ อ่า ใครนะครับที่รู้แล้วที่เข้ามาดูในช่องผมก็ขอบคุณนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่รู้นะครับก็มาดูกันได้เลยครับว่าทำยังไงบ้างนะครับยากหรือเปล่านะครับผม บอกได้เลยครับไม่ยากเลยนะครับผมแค่ตั้งใจฟังกันนิดนึงนะครับ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็ไปดู ในคลิปกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ ไปดูกันเลย นี่คือขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Google นะครับผมอ่าเราก็จะไปหาอักษรภาษาไทยที่ ทุกคนหรือน้องๆพี่ๆต้องการนะครับผม อ่าก็เป็นภาษาไทยที่ตั้งชื่อเท่ๆใน Free Fire เนาะอ่า ก็ไปดูกันเลยครับ อ่าให้ทุกคนกดเข้าที่ค้นหานะครับผม พิมพ์ว่าอักษรพิเศษนะครับผม พิมพ์คำว่าอักษรพิเศษนี่ครับผมอักษรพิเศษสำหรับบอร์ดไทยนะครับผม อ่า ถ้าใครนะครับไม่อยากมาค้นหาใน Google นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เว็บนี้ไว้นะครับผมอ่า ให้ทุกคนนะครับไปกดได้นะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับอ่า นะครับให้ทุกคนกดตัวแรกเลยนะครับผมหรือจะกดตัวไหนก็ได้ก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะกดตัวแรกดีกว่านะ อ่ากดเข้าไปเลยครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ามันจะขึ้นมาอักษรแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะเป็นแค่ชื่อสมมุตินะครับน้องๆจะตั้งชื่อแบบไหนก็ได้นะผมแล้วแต่น้องๆชอบนะนี่ก็แค่เป็นวิธีแนะนำนะครับผมว่าอักษรภาษาไทยพวกนี้มันจะอยู่ตรงไหนเนาะภาษาไทยพิเศษพวกนี้เนาะ ที่เราจะไปตั้งชื่อใน Free Fire นะครับผมวันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอสูรละกายนะครับผมอ่ะตัวแรกเลยนะครับผม เราก็ไปที่ออ่างนะครับผมอสูรละกายเนาะ อ่ะครับผมผมจะเอาเป็นตัวนี้เนาะ ถ้าเราจะเอาตัวไหนเราก็กดแชร์ไปที่ตัวนั้นเลยนะครับ อ่า แล้วก็เรากดคัดลอกเลยครับผม กดคัดลอกแล้วนะครับผมเรากดพับหน้าจอครับ แล้วก็ไป mark ไว้ ในแป้นพิมพ์แป้นแป้นพิมพ์ไหนก็ได้นะผมจะในเฟซในไลน์ หรืออยู่ใน message ก็ได้นะผมนี่ผมจะไว้ในไลน์เนาะ แล้วกดวางไว้ครับผม แล้วก็กด พับหน้าจอไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปเข้าที่ตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่าเราตัวไหนบ้างนะผมต่อไปก็จะเป็นสอเสือนะครับผม เรามากดเลือกที่สอเสือเลยฮะเราจะกดเอาสอเสือตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่เราชอบเลยเนาะผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ อ่า เราได้สอเสือตัวที่เราชอบแล้วกดคัดลอกเลยนะครับ อ่าเราก็พับหน้าจอเหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ไลน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาวาง อ่า ศูนย์สระสระอูเราเอาในแป้นพิมพ์เราก็ได้เนาะ เราก็จะไปพับเหมือนเดิมนะครับผม เราก็ทำเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับจนครบคำว่าที่เราต้องการเนาะ ผมก็จะไปเอารอเรือครับ รอเรือผมจะเอาตัวแรกเลย คัดลอกครับ ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับผม วางครับผม กอไก่ครับ กอไก่เอาตัวนี้แล้วกัน คัดลอก ทำไปเรื่อยๆนะครับผม จนครบ คำที่เราต้องการเนาะ กดวางครับ สระอาเอาอยู่ในแป้นพิมพ์เราก็ได้ครับอยู่ในอักษรตัวนั้นแล้วแต่คนชอบเนาะผมว่าอยู่ในอักษรแป้นพิมพ์เรามันโอเคกว่านะครับ เรายอยักษ์ครับผม ยอยักษ์เลย ยอยักษ์ผมก็จะเป็นตัวนี้เนาะคนชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับกดคัดลอกเลยครับ วางเลย โอเคครับคำว่าอสูรกายเราเสร็จแล้วครับแล้วก็ส่งออกเลยนะครับผม เราส่งออกแล้วเนาะ แล้วก็มากดที่ที่เราส่งออกครับแล้วก็กดคัดลอกอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับถ้าเราคัดลอกแล้วเนาะ ถ้าใครนะครับไม่ ไม่อยากใส่อักษรพิเศษเพิ่มก็เข้าไปที่หน้าเกมเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็จะไปใส่อักษรพิเศษเพิ่มเนาะ ก็กด ออกจากไลน์เลยครับผม ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่แอปตัวนี้เลยนะครับผมนะครับที่ผมวงไว้เนาะสัญลักษณ์พิเศษนะครับไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับผมกดเข้าไปเลยถ้าโดนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ อ่ะกดที่คำว่าสร้างสัญลักษณ์เลยนะครับ อ่ะ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกว่าใส่อักษรพิเศษตัวไหนเลยเนาะอันนี้ผมก็เป็นชื่อแค่แนะนำนะผมผมจะใส่อักษรพิเศษตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ผมจะกดแช่ที่แป้นพิมพ์ครับผมกดวางที่เราไปคัดลอกมาจากไลน์นะผมอ่า ก็จะเป็น ประมาณนี้นะผมแล้วก็ผมก็จะใส่อักษรพิเศษตัวเดิมวางไว้ข้างหลังนะผมอ่า วางไว้ด้านขวาเลยโอเคครับ อ่าสำหรับชื่อผมก็จะเอาประมาณนี้เนาะอ่าถ้าทุกคนว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะผม ให้ทุกคนกดที่จุดสามจุดเลยครับ แล้วก็กดคำว่าสำเนาครับผม รอมันบันทึก หรือคัดลอกไปที่แป้นพิมพ์แล้วเนาะ ถ้าเราคัดลอกเสร็จแล้วนะผมเราไปที่หน้าเกมเลยครับไปกันเลย นี่เราก็เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วเนาะอ่ะเราก็จะไปเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ
แต่ดมปลาแดกมันบ่ได้กลิ่น
เข้าแต่งตัวครับ อื่นๆครับผม
อีหลี
เลือกที่บัตรเปลี่ยนชื่อครับผม
ก็บอกอยู่มันก็
กดใช้งานนะครับ
แต่ว่าหายแล้วนะเขาก็บอกอยู่ว่าการได้กลิ่นการได้หยังมันอาจจะบ่ปกติเพราะว่ามันไปทำลายเซลล์อยู่ในไอ้จมูกเราแล้ว
แล้วก็กดแช่ไปที่แป้นพิมพ์เลยครับผม แล้วก็กดวางเนาะ กดตกลงนะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อที่เราไปบันทึกมานะครับผมหรือคัดลอกมานั่นเองนะครับผม
ประมาณสองถึงสาม
อ่ะ ถ้าทุกคนว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับก็
การได้กลิ่นการ
ตกลงเลยนะครับผม
บ่ทันได้ปกติชัดปานใด
สำหรับคลิปสอนตั้งชื่ออักษรไทยเป็นอักษรพิเศษวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะคนไหนที่อยากให้สอนตั้งชื่อแบบไหนก็เม้นไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ
บ่ได้ชัดเออก็บ่ได้ชัดปานใดเดะตอน
เดี๋ยวจะมาบอกเนาะว่าว่าทำยังไงกันบ้างนะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม อ่ะเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ